มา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 กุมารน้อยออกมาเร็วๆออกมาลูกออกมาเร็วๆ มาเร็วมาเร็ว แม่เขานอนอยู่นะคะ ตอนแรกพวกเขาก็นอนกันแล้วกินนมกันเสร็จ ก็พากันเริ่มยุ่ยเยี่ยยุ่ยเยี่ยอยากออก พอแล้วเหรอลูกฮะ กินอิ่มแล้วเหรอ เมื่อกี้กินอาหารค่ะ กินอาหารที่คุณตาคุณยายหมอท่านเมตตาส่งมาให้ แล้วจะไปไหนไปไหน อ่ะอ๋อดมหางดมหางพี่สายฟ้า พี่สายฟ้ารู้จักน้องไหมลูก ฮะ พี่สายฟ้าเคยช่วยแม่เลี้ยงน้องไหมลูกตอนที่ยังไม่อยู่กับแม่ เอ๊ะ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 น้องหนูนะลูก น้องหนูนะน้องสายฟ้านะลูก <coughs> โทษค่ะ ตอนที่สายฟ้ายังไม่ได้มาอยู่กับแม่สายฟ้าไม่ได้ช่วยเลี้ยงน้องเหรอลูกฮะ ไม่ได้ช่วยแม่เลี้ยงน้องเหรอลูก เอาแล้วแม่ลูกคู่นี้ล่ะ แม่ลูกคู่นี้แย่งกันกินค่ะ แย่งกันกินกินเท่าไหร่ก็ไม่พอให้แม่เขาได้กินบ้างลูกให้แม่เขาได้กินบ้างกรงไม่ได้ปิดนะคะ เรากินเยอะแล้วเรากินเยอะแล้วให้แม่กินบ้างลูก พอแม่จะกินก็จะแย่งกิน แม่ลูกแต่ละกลุ่มแต่ละเซตมีเยอะค่ะบ้านเรา เมียวน้อยเมียวน้อยกินลูกกินกินอาหารเยอะๆนะลูกนะจะได้โตไวๆนะลูก กินนะลูกนะ เด็กๆก็จะมีกินอาหารทั้งอาหารเปียกที่คุณตาคุณยายหมอส่งมาให้ที่เป็นกระป๋องอะค่ะแล้วก็กินของเนโกะ ของเนโกะที่เป็นของแมวเด็กค่ะสีแดงกล่องสีแดง แม่กิ่งจะให้กินกล่องสีแดงกับกล่องสีม่วง ของเนโกะค่ะ เด็กๆทั้งแม่ทั้งลูกเขาก็จะกินเหมือนกันเลย ส่วนกลุ่มนี้พี่ๆพากันนั่งมองกันอู้ โอ้ลูกเยอะก็อย่างเงี้ยค่ะเดินเหยียบ เวลาแม่เดินมองไม่เห็นแม่ก็เดินเหยียบ ไหนไหนใครจะพาน้องเล่นลูกใครจะพาน้องเล่น ใครจะพาน้องเล่นเร็วๆพาน้องเล่นสไลเดอร์หน่อยเร็ว เร็วลูกเร็วมีใครเป็นพี่เลี้ยงให้น้องไหม พากันเล่นตรงโน้นค่ะ ไม่สนแม่พูดอะไรก็ไม่สนเล่นกันอย่างเดียว ดูดูดูขึ้นสไลเดอร์ไม่ได้วิ่งวิ่งไปหาพี่เขาเลยค่ะ วิ่งตามตูดพี่เขาเลยตัวเล็ก เก่งมากๆทำอะไรกันคู่นี้เกเรอะไรกันลูก ฮะ พี่ทองแท้กับพี่ทองหยิบค่ะ เกเรกันเหมือนเดิมคู่ปรับ เกเรอะไรกัน ฮะ เกเรอะไรกัน แม่อยู่นะแม่อยู่นะ แม่อยู่เกเรกันไม่ได้นะ ออกมานี่เลยมาพี่ทองแท้มาลูกมา พี่ทองแท้ออกมานี่มาเดินมาทางนี้ลูกเร็วเร็วเร็ว หลบหลีกกันสิลูกอู้ยพวกหนูนี่ อยู่ห่างกันหน่อยก็ได้จะชอบมาหากันเนี่ย รู้ไม่ค่อยถูกกันก็ชอบเดินมาหากัน เนี่ยค่ะ ดูนะคะตามเป็นพี่เลี้ยงให้น้อง ทองอุไรของเรา อันนี้ก็เสือน้อยของเราค่ะ เสือน้อยของเราก็กินอาหารเหมือนกันสตูนน้อย มาลูกมาเดินมาหาพี่สตูนเร็ว เอ๊ะเดินมาหาพี่สตูนเหรอลูก จะไปไหนล่ะลูกกินอาหารกับพี่สตูนนะนะลูกนะ กินอาหารกับพี่สตูน สตังตามน้องไปลูกสตังตามน้องไป ดูนะคะเจ้าตัวแสบ ดูนะคะจะตัวแสบ สตังสตังตามน้องลูกสตังตามน้อง อาจจะไปไหนไปไหน จะไปไหน จะวิ่งไปไหนลูกฮะ ดูนะคะดูนะคะวิ่งเร็วด้วยวิ่งเร็วด้วย พี่ทองพูนวิ่งตามน้อง ดูนะคะ เช้านี้พี่ๆอยากเล่นกับน้องๆลุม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  นะชะตูนชะตูนชะตูนตื่นยังลูก กุมารน้อยทั้งสี่ออกเที่ยวแล้วครับ พี่ทองแท่งเลี้ยงน้องครับ เลียตัวให้น้องใหญ่เลยค่ะ พี่ทองแท่งของเรา ไหนไหนหนีกันไปหมดแล้วหนีกันไปหมดแล้วไม่มีใครมาสนใจน้องเลยฮะ